สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเป็นแนวทางในการประกอบชุดไฟเครื่องบินบังคับนะครับ เทรนเนอร์ตัวนี้เหมาะสำหรับฝึกบินนะครับ ปีกหนึ่งเมตรสิบเซน พี่เขาสั่งมาเป็นชุดพร้อมชุดไฟนะครับ เนื่องจากพี่เขามีรีโมทอยู่แล้ว พร้อมชุดไฟผมจะจัดเป็น Speed Skywalker สี่สิบ แอมป์ วี สอง ให้นะครับ แล้วก็มีปลั๊ก เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับ เพิ่มนะครับ เพราะว่าในตัว Speed ไม่มีแถมมาให้นะครับ stopper ใช้ สี่ ตัวนะครับ เอาไว้ตั้งลวดคันชัก ใบพัดผมจะให้เป็น แปดสี่ ก่อนนะครับ จะให้เป็นพีทอ่อนก่อนสำหรับมือใหม่ๆนะครับ servo ผมก็จะเซตตามราคาที่ผมจัดไว้นะครับ ตัวนี้ เจ เอ็กซ์ ครับ ใช้ทนใช้ทานนะครับ ราคางบประหยัดด้วย มอเตอร์ผมให้เป็น สองสองหนึ่งสอง หนึ่งพันสี่ร้อย เค วี นะครับ ตัวนี้เหมาะกับเครื่องบินหลายๆรุ่นนะครับ สามารถไปใส่รุ่นอื่นก็ได้ แล้วก็ไปทำอะไรเล่นแบบสนุกๆก็ได้งาน ดี ไอ วาย อันนี้ประเภทในตัวลำนะครับ ที่มีแถมให้ไปอยู่แล้วก็ประเภทลวดพวกฮอนนะครับ ตีนตุ๊กแกแปะให้พร้อมนะครับ ที่วาง servo ใส่ให้พร้อม ไปชมคลิปการประกอบกันเลยครับอ่าคลิปการประกอบนี้ผมก็จะแนะนำไว้เป็นแนวทางในการประกอบนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะมีจุดไว้ให้นะครับ เพื่อที่จะใช้รัดยางนะครับ ผมก็จะมีแถมไม้ประดุกให้พร้อมนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงแทงตามจุดที่ผมมาร์กไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้ไม้ประดุกแทงเข้าไป ไม่ต้องโผล่มากนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ตกสามารถเซตลำและบินต่อได้เลยนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องยาวมากนะครับ แค่ว่าเออเกาะก็พอแล้วครับ ต่อไปเราก็จะมารัดยางปีกหลักก่อนเลยนะครับ รัดยางปีกหลักให้แน่นหนาก่อนเลยครับ พอเรารัดยางปีกหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวที่จะมาใส่หางตั้งระดับและฟินตั้งนะครับ ผมจะใช้กาวยูฮูนำร่องก่อนเลยนะครับ กาวที่ใช้จะเป็นกาวยูฮูก่อนนะครับ ทาชิ้นงานไปให้โชคเลยหนึ่งชิ้น และเพื่อที่จะไปประกบเข้าหากันนะครับ เอาไว้ยึดครับ กาวยูฮูนี่ก็หลอดไม่กี่บาทนะครับ ตอนนี้เสียบเข้าไปก่อนเลยนะครับ ให้กาวติดทั้งสองชิ้นงานนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราถอดออกแล้วรอแห้งนะครับ รอให้กาวแห้งนะครับ ช่วงรอให้กาวแห้งเราก็เสียบปืนกาวไว้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เสียบเข้าไปก่อนเลยนะครับเราอย่าเพิ่งกดนะครับเราอย่าเพิ่งกด ให้เราวัดดูก่อนนะครับ ว่าตรงกลางไหม หลังจากนั้น ก็กดกดไว้นิดเดียวพอที่จะให้เคลื่อนได้หลังจากนั้นเราก็มาวัดปลายปีกนะครับปลายปีก ปลายปีกเราจะวัดทางมุมด้านล่างนะครับเข้ามาหาหางต่างระดับมุมด้านล่างเหมือนกันนะครับ วัดสองข้างให้มีความยาวเท่ากันนะครับ หลังจากนั้นก็เอียงดูนะครับเล็งดูว่าห่างต่างระดับเอียงซ้ายเอียงขวาหรือเปล่าเมื่อเท่ากันเสร็จแล้วกาวยูฮูที่เราทาไว้ก็สามารถกดได้เลยนะครับพอกดแล้วกาวยูฮูก็จะล็อก พอกาวยูฮูล็อกแล้วสามารถยิงปืนกาวได้เลยนะครับปืนกาวแนะนำอย่าเสียบจนร้อนเกินนะครับเดี๋ยวจะ ละลายนะครับ แล้วก็ยิงปืนกาวนำร่องไปเลยนะครับ ให้แข็งแรง ระวังอย่างเดียวนะครับระวังอย่าให้ปืนกาวร้อนเกินสำหรับปืนกาวกระบอกใหญ่นะครับ ต่อไปเราก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการประกอบชุดปีกนะครับ ต่อไป ก็จะเป็นการใส่ลวดคันชักนะครับในลวดคันชักผมก็จะมี ร่องมีเส้นให้นะครับใช้มีดคัตเตอร์กรีดกรีดตามก่อนนะครับที่เป็นร่องเพื่อที่จะร้อยลวดคันชักเข้าไปนะครับใช้ไขควงด้ามยาวหรือ เหล็กอะไรก็ได้ครับ ค่อยๆแยงเข้าไปนะครับ ตัดตามขีดที่ผมมาร์กไว้นะครับแล้วค่อยแยงเข้าไป แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้ ใช้หลอดนะครับ เสียบเข้าไปในเหล็กแล้วก็เสียบเข้าไปที่ตัวลำแล้วก็ใส่ขาฮอนไปด้วยนะครับเพราะว่าเหล็กอ่ะ ผมจะดามคีมแซดเอ้ยผมจะผมจะดัดคีมแซดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะงอเข้าขา ได้เลยครับ ขาฮอน เราก็ลองเสียบๆดูนะครับแล้วก็ลองดูว่าสไลด์คล่องตัวหรือเปล่าครับ อันนี้เราก็จะ ค่อยๆใส่ ลวดเข้าไป หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะติดตั้งชุดเลี้ยวล้อหลังพร้อมเลยนะครับผมจะบอกเป็นแนวทางไว้นะครับ ชุดหลังๆมาเนี่ยชุดล้อหลังผมจะประกอบให้ไปพร้อมนะครับ เพราะว่ามี บางจุดที่เราต้องใช้สว่านช่วยในการแยงนะครับ ซึ่งชุดแรกๆผมไม่ได้ ไม่ได้ประกอบให้ไปนะครับ แล้วก็จะใส่ล้อให้ไปพร้อมนะครับ เทคนิคการใส่ล้อเลี้ยวหลังไม่ไม่ยากครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เจาะรูดูก่อนที่จะเอาเหล็กโผล่ขึ้นมาหาฟินตั้งนะครับ เราก็เจาะรูดูตำแหน่งดู mark ก่อนนะครับ พอเราเจาะรูตำแหน่งเสร็จเราก็ร้อย ร้อยเหล็กชุดล้อนะครับ ส่วนขึ้นมาเลยนะครับ พอส่วนขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็ mark ไว้นะครับ ด้วยปากกาอะไรก็ได้ mark ไว้ พอเราดึงกลับไปเราก็เตรียมดัดนะครับ เราดัดเราก็ต้องเล็งดูนะครับ เล็งก่อน เล็งก่อน เล็งให้ตรงๆกับลูกล้อก่อนนะครับ แล้วก็ดัด ดัด ตามแนวเฉียงของฟินตั้งที่ผมตัดไว้นะครับ พอตามแนวเฉียงของฟินตั้งที่ตัดไว้ เทคนิคต่อไปเราก็จะใช้ ท่อเหมือนเดิมนะครับ ใช้ท่อ แล้วใช้ใยสับปะรดแปะท่อไว้ แปะตามรูปเลยนะครับ ก็จะแปะประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นใช้ท่อนะเสียบเข้าไปตามเหล็กที่เราดัดไว้นะครับ พอเสียบเข้าไปเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาใยสับปะรดแปะล็อกกับฟินตั้งได้เลยนะครับ ชุดล้ออย่าเพิ่งยิงกาวนะครับ ชุดล้ออย่าเพิ่งยิงกาวแล้วเราก็มาใส่ขาฮอนของฟินตั้งเลยนะครับ ขาฮอนฟินตั้งผมจะแนะนำมาใส่ทีหลังเพราะว่าเราจะได้เจาะไปทีเดียวเลย พอเราใส่เรียบร้อยเสร็จปืนกาวร้อนเสร็จเราก็จะมายิงปืนกาวกันนะครับ เดี๋ยวช่วงรอปืนกาวเดี๋ยวเราก็จะมาติดตั้งชุดล้อหน้านะครับ ชุดล้อหน้าแนะนำให้ดัน ดันตัวบานพับเข้าไปที่ชนมุมหามุมให้ได้นะครับ เข้าไปที่ชนมุมจะมีความแข็งแรง น็อตไม่แนะนำให้เป็นน็อตใหญ่นะครับสำหรับมือใหม่ฝึกบินนะครับ สามารถลงแรงและกระชากให้หลุดได้นะครับ เพื่อที่จะ save ลำด้วย แล้วก็มือใหม่จะแนะนำเป็นขา ขาลวดสปริงนะครับ เพราะว่า ถ้าเรากระตกแรงกระแทกแรงๆลวดสปริงจะพับจะงอและดัดกลับได้นะครับ เพื่อที่จะมือใหม่จะมีไฟบินต่อไปได้นะครับ แล้วเราก็ไขน็อตเข้าไปเลยครับ ยึดล้อหน้า ล้อหน้าเนี่ยมีความสำคัญในการฝึกบินมากเลยนะครับ ถ้าไปใส่ล้อหน้าแข็งๆอ่ะ โอกาสที่จะพาลำพังและ ไฟบินต่อไป โอกาสที่จะบินต่อก็ยากเหมือนกันนะครับ ก็จะแนะนำให้เป็นแนวทางนะครับ นี่ครับ ประกอบชุดล้อให้ไปพร้อมนะครับ หรือท่านใดอยากได้ล้อใหญ่ล้อจัมโบ้นะครับ ก็สั่งได้นะครับ ถ้าเป็นล้อโฟมก็ราคาไม่แพงนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบ บาทนะครับ พอปืนกาวร้อนแล้วเราก็มายิงล้อเลี้ยวหลังนะครับ ซึ่งยิงแป้นที่เขาแถมมา พอยิงแป้นเสร็จก็ใส่น็อตล็อกให้ดูสวยงามนะครับ พอใส่น็อตล็อกแล้วเดี๋ยวเราจะยิงกาวรอบด้านอีกทีนะครับ เพื่อที่จะให้มีความแข็งแรงสำหรับล้อเลี้ยวหลังนะครับ ปกติเครื่องบินทั่วไปนะครับ เวลาเราวิ่งพื้นอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ ยิ่งเลี้ยวล้อหลังแล้วอ่ะ ถ้าเกิดเรามีความเร็วที่ยังไม่หลุดอ่ะ ก็จะสามารถแกว่งได้สะบัดได้ หลังจากนั้นเราก็ไล่ยิงกาวตามขาฮอนที่เรายึดนะครับ อ่า เห็นไหมครับ แอรอนกระดิกลูกล้อก็กระดิกตามนะครับ ไม่ยากนะครับ เทคนิคการใส่ล้อเลี้ยวหลังไม่ยาก ต่อไปก็จะเป็นการประกอบชุดไฟแล้วนะครับ นี่ผมนั่งทำอะไรใส่ได้ก็นั่งทำเข้าไปก่อนเลยนะครับ ประเภทขา ขาอาร์มนะครับ ใส่ stopper ก็ให้ stopper หลวมๆนะครับ แล้วก็มา set servo ต่อสาย speed ใส่มอเตอร์ครับ เตรียมพร้อมที่จะจัดเข้าลำนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะมาจัดเข้าลำนะครับ ผมก็จะขอแนะนำให้เช็คระบบก่อนนะครับ servo นี่ก็เสียบให้ลั่นเข้าหาที่ก่อนนะครับ เข้าที่ก่อนนะครับ การทดสอบมอเตอร์ผมจะแนะนำให้เอาใบพัดมาวางนะครับ แล้วก็ดูว่าหมุนถูกทางหรือเปล่า เพื่อความปลอดภัยนะครับ อย่าเพิ่งใส่ spindle นะครับ ครับ อย่าเป็น อย่าเพิ่งใส่นะครับ spinner แล้วหลังจากนั้นเราเตรียมทำตำหนิไว้นะครับ ทำตำหนิที่สายนะครับ ที่สาย speed กับมอเตอร์นะครับ หาอะไรพันหรือเขียนเป็นปากกาก็ได้นะครับ เพื่อที่อะไร เพื่อที่เราจะร้อยสายมอเตอร์ สาย speed เชื่อมเข้าหากันนะครับ เดี๋ยวเราจะร้อยสาย speed จากในตัวลำออกมาข้างนอกนะครับ แล้วเราจะได้ไม่ต้องมาเซต เซตอีกนะครับ เพราะว่าการประกอบของเทรนเนอร์นะครับ ผมก็จะไม่ให้เปิดด้านหน้านะครับสำหรับมือใหม่ เนี่ยครับ ตรงแท่นมอเตอร์จะมีรูอยู่นะครับ ใช้มีดคัตเตอร์หรือไขควงเจาะเข้าไปได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเอาสาย speed ร้อยมานะครับ เนี่ยเจาะเลยครับ เจาะเจาะให้ทะลุไปเลยนะครับ เพราะว่าผมมีโฟมหนุนอยู่นะครับ ที่ผมที่ผมมีโฟมหนุนไว้ให้ก็เพราะว่ามือใหม่ๆอ่ะเวลาตกกับหัวส่วนมากจะทิ่มนะครับ เพื่อป้องกันแบตจะไปกระแทก แล้วน็อตมอเตอร์ผมจะไม่แนะนำให้ใช้น็อตยาวนะครับ เผื่อใบขาดใบแตกหรือว่าเกิดอุบัติเหตุจะได้ไม่กระทบกระเทือนลำและก็แบตจะได้ไม่ไหลมาชนนะครับ เนี่ยเราก็ร้อยสาย speed ออกมาแล้วก็เสียบตามตำหนิที่เราทำไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ร้อยกลับ ช่วงที่เราร้อยกลับเราก็เอามอเตอร์มาแปะดูสังเกตว่ามอเตอร์เนี่ย จะต้อง มีการ down thrust right thrust นะครับ ก็คือก้มลงเล็กน้อย สองถึงสาม องศา เอียงขวาเล็กน้อย สองถึงสาม องศา เพื่อลดแรงบิดและสร้างแรงยกนะครับ สังเกตได้ว่าผมจะใส่น็อตตัวล่างทางด้านขวาก่อนนะครับ ตัวเดียว แล้วก็เล็งดูนะครับ ใช้ไม้บรรทัด ทาบบนสันปีกนะครับ ใส่ใบพัดด้วยนะครับ เอาไม้บรรทัดทาบบนสันปีกนะครับ ดูซิว่ามอเตอร์มีการก้มบ้างไหม เพื่อที่จะให้เกิดแรงยกนะครับ ด้วยสมบูรณ์เครื่องบินจะไม่ค่อยเข้า stall นะครับ เนี่ยใช้ไม้บรรทัดทาบเลยครับ เพื่อความมั่นใจ แล้วหลังจากนั้นเราอยู่ข้างหลังลำมอเตอร์ควรที่จะเอียงขวาเล็กน้อยเพื่อลดแรงบิดนะครับ ไม่ให้เครื่องบินกินท้ายนะครับ ถ้าจะหนุนผมก็จะหนุนแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าเราอยู่ด้านหลังเครื่องบินก็คือหนุนตัวด้านซ้ายมือบน เราหนุนตัวด้านซ้ายมือบนตัวเดียวมอเตอร์ก็จะสามารถก้มและเอียง ไปพร้อมกันด้วยเลยนะครับ ส่วนมากแหวนผมก็จะหนุนแค่ตัวเดียว หลังจากนั้นเราได้ที่แล้วเราก็มาไล่ไขน็อตมอเตอร์กันเลยครับ เทคนิคนี้ก็ คือเป็นเทคนิคที่สำหรับผมผมมองว่าง่ายนะครับ หรือเพื่อนๆมีเทคนิคอื่นก็ แนะนำได้นะครับ ครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ใบพัด ต่อไปเราก็จะมาติดตั้ง servo นะครับ servo เราก็ใส่ตาม ตามช่องที่ผมตัดไว้ให้เลยนะครับ แต่เทคนิคของผมผมก็จะ ใช้กาวร้อน แต้มไว้นิดเดียว เพื่อที่จะไม่ให้เคลื่อนตอนเราเจาะ และเรายึดน็อตนะครับ เนี่ยเราจะแตะไว้นิดเดียว หลังจากนั้นเราก็ยึดน็อตนะครับ ถ้าน็อตคมๆนะครับ เราไม่ต้องใช้สว่านนำก็ได้นะครับ ก็สามารถเจาะเข้าได้เลย แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ ผมจะแนะนำให้ใช้สว่านดอกเล็กนำก่อนนะครับ สำหรับน็อตยึด servo นะครับ แล้วเราก็จะมาใส่ ขา arm กันนะครับ เรามาใส่ขา arm เสร็จ servo เราต้องเซตก่อนเข้าลำนะครับ เซตให้เป็นค่ากลางนะครับ แล้วเราก็ยึดน็อตให้เรียบร้อย ทีนี้เราก็ พร้อม ที่จะไปประกอบ servo ปีกต่อไปนะครับ การจัด speed เนี่ยผมก็จะแนะนำให้ใช้ กาวสองหน้า และกาวร้อนคู่กันนะครับ นะครับผมจะใช้เทคนิคที่ผมทำก็คือจะใช้กาวสองหน้าแปะที่ speed และเดี๋ยวใช้กาวร้อนยิงนำอีกที เพราะว่า บางทีเราเล่นเล่นไป speed คอยจะหลุดนะครับ ถ้าจัดจัดให้เรียบร้อยก็จะมีความโล่งครับ เหมือนพื้นที่ในลำก็จะมีมาก เซอร์โวปีกผมจะเขียนไว้นะครับ ให้ตัดตามเขียนไว้เลยก็ได้นะครับ หรือท่านใดไม่ฝังก็วางตามตำแหน่งที่ผม mark ไว้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะตัดตัดแล้วผมก็จะขุด พอขุดเข้าไปแล้ว ก็จะเป็นออกมาลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ไม้บรรทัดเพื่อที่จะวางสายตัดไม่สุดนะครับ เว้นตรงกลางไว้นะครับ ตัดไม่สุดนำร่องแล้วหลังจากนั้นใช้ไม้บรรทัดกรีดเพื่อที่จะให้ร่องมีความกว้างขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นเทคนิคการวาง servo นะครับ การวาง servo ก็ใส่ขา arm ก่อนเลยนะครับ ใส่ขา arm เสร็จ ใส่น็อต เพราะว่าเราเสร็จไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเทียบรูนะครับ ไปเทียบรูที่เราได้ฝานไว้ แล้วเราก็ mark ตรงปีก servo นะครับ mark ตรงปีก servo แล้วใช้มีดคัตเตอร์นำร่องไปนะครับ ไม่ต้องขุดนะครับ แล้วก็กดลงไปได้เลยครับ ก็จะแน่น servo จะแน่นนะครับ แล้วก็สายเราก็กดเข้าไปในร่องที่เราขีดไว้ นี่การประกอบแบบนี้เป็นประการการประกอบคล้ายๆเก็บเก็บรายละเอียดเข้าลำครับ หรือท่านใดเอาสะดวกก็แปะไปข้างนอกได้เหมือนกันครับ แล้วแต่ความถนัดนะครับ อันนี้ผมก็จะเอาแค่เป็นแนวทางที่ผมที่ผมประกอบให้ลูกค้านะครับ เราวางเสร็จแล้วก็ mark ไว้แล้วก็ใช้ปลายมีดคัตเตอร์กรีดให้นำร่องเข้าไปแล้วปีก servo ก็สามารถกดเข้าไปในลำเลยเนี่ยก็จะสนิท เทคนิคนี้ไม่ห่วงห้ามนะครับ ผมก็ได้ความรู้มาจากพี่ๆครับ แล้วก็กดกดเข้าไปนะครับ ผมจะยังไม่แนะนำให้แปะ servo นะครับ แต่จะนำให้แปะสายอย่างเดียวเพราะว่ากันพลาดนะครับ เผื่อว่าเราต้องตั้งขา arm ใหม่ ถ้าเราเก็บด้วยใยสับปะรดอะเดี๋ยวจะไม่ค่อยสวย แต่ผมจะแนะนำเก็บให้เก็บเป็นผ้าเทปใส อันนี้สำหรับส่วนตัวผมเองนะครับ ผมมองว่าเออมันดูเรียบร้อยดีครับขาฮอนผมก็ดัดครีมแซดไว้ให้พร้อมแล้วนะครับ กับลวดคันชัก เราก็สามารถที่จะใส่คู่กันแล้วก็ไปวัดแล้วเจาะทะลุเสียบได้เลยนะครับ ตำแหน่งผมก็วางวางไว้ให้แล้วนะครับ เราใส่ servo ก่อนแล้วเราก็ลองเล็งดูนะครับ ใส่ง่ายๆครับไม่ยาก การประกอบก็ไม่ค่อยยากนะครับ ประกอบได้หนึ่งลำแล้วลำต่อไปก็จะสบายแล้วครับ มือใหม่ผมก็จะขอแนะนำให้ลองประกอบเองนะครับ พอเวลาเครื่องบินพลาดตกเสียหายเราจะสามารถที่จะซ่อมและแก้ไขเองได้หน้าสนามเลยนะครับ ยิงกาวร้อนให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เหลือแค่เสียบรีซิปใส่แบตบินทดสอบนะครับ ก่อนปิดคลิปนะครับ ผมก็จะมีรูปภาพแนวทางการทำสีของเครื่องบินบังคับเทรนเนอร์นะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดอยากจะสร้างเองก็มาดูแนวสีดูแนวลายก็ได้ครับ ผมไม่ได้ห่วงห้ามอะไรนะครับ เอาไปทำตามก็ได้ ใครชอบสีไหนสีไหนคู่กับสีอะไรนะครับ ผมก็จะเก็บเก็บรวบรวมภาพก็อาจจะไม่ครบแล้วครับ เดี๋ยวทิ้งภาพไว้ท้ายๆคลิปนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว rc ทุกคนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ